สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมครับ ผมตกใจเลยนะครับ ในการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของอดีตผบ.เหล่าทัพต่างๆที่เกษียณอายุราชการ รวมถึงอดีตผบ.ตร.แม่ร่ำรวยอื้อซ่ามหาศาล ไม่ทราบว่าทำ กิจการงานอะไร เอาเฉพาะเงินเดือนตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีร้อยตรีเรือตรีเรืออากาศตรี มาจนถึงตำแหน่งสูงสุดเป็นพลเอกพลตำรวจเอกพลเรือเอกพลอากาศเอก มันมีไม่กี่ล้านหรอกครับ แต่นี่โอ้โหครับ พลเอกพรพิพัฒน์เบญจศรี ผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการสูงสุดอดีตนะครับพร้อมคู่สมรส ร่ำรวย แปดสิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบบาทมีหนี้สินอยู่สามล้านเศษเศษผบ.สูงสุดนะครับ พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผบ.ทรทหารเรือพร้อมคู่สมรสมีเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเก้าล้าน มีหนี้สินอยู่สี่แสนแปดหมื่นกว่า พลเอกมานัสวงศ์วาดอดีตผบ.ทหารอากาศ มีเงิน พร้อมคู่สมรสแปดสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดล้านบาทมีหนี้สินอยู่สิบหกล้านเศษ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ อดีตผบ.ทบ.มีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน สามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทไม่มีหนี้สิน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอย่าเป็นลมนะครับ ฟังดีๆนะครับ มีทรัพย์สินอยู่เก้าร้อยแปดสิบสามล้าน สามแสนสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองล้านบาทมีหนี้สินอยู่ หกหมื่น บาท แม่ มันน่าเป็นตำรวจทหารจริงๆมีทรัพย์สินมรดกผมไม่ว่านะครับผบตทบอดีตอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยเป็นลูกของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ทำรัฐประหารมา เบอร์หนึ่งเบอร์สองฟ้องกันถึงรู้ว่ามีเงิน สี่พัน ล้าน รับมรดกมาแต่ตนเองมีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน <laughs> ผมสนใจพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งจะลงผู้ว่ากทมเนี่ย ต้องเคลียร์เรื่องที่มาของทรัพย์สินให้ได้นะครับ ต้องเคลียร์ให้ได้นะ เพราะว่าผบตรผบตรก่อนหน้าท่าน ขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมยศพุ่มพันพุ่มพันม่วงอะไรทำนองนั้นนะนามสกุลจำไม่ได้แม่น บอกว่า ท่านมีเงินทรัพย์สินอื้อซ่าก็เหมือนกันท่านตอบว่า ที่มีเงินเยอะนี่เพราะว่าตำแหน่งผบตรตำรวจนี่เป็นอาชีพสำรอง อาชีพจริงๆทำธุรกิจ ผมอยากถามว่าผบตรผบทหารอากาศทหารเรือต่างๆนี่ ทำธุรกิจอะไรอาศัยตำแหน่งหน้าที่เกรงใจเลยครับสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตนเองปปชสนใจไหมครับ <laughs> ปปทปราบปรามทุจริตภาครัฐสนใจไหมครับ เอาให้กันชัดเจนหน่อยครับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดจากตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นล่ะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเขาก็ เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินฟู่ฟ้าการทุจริตคอร์รัปชันเฟื่องฟูในยุคของท่านนี่แหละครับ รับราชการอะไรครับผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยโอ้โหครับหรือว่าได้ยินข่าวว่าซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านนะเกือบสองร้อยล้านนะของท่านเนี่ย เกือบสองร้อยล้านนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเกือบร้อยล้านนะครับ คุณพิพัฒน์เนี่ยครับพรพิพัฒน์อะไรเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอกครับ เขาเลยบอกว่า กินสินบาทคาดสินบนช่อราชกับบังหลวงต่างกัน ช่อราชคือราษฎรกับราษฎรต่อรองกันยกตัวอย่างระหว่างตำรวจจราจรกับคนที่ทำผิดกฎหมายต่อรองกันปี๊ดปี๊ดต่อรองยกสามนิ้วสี่นิ้วคือสี่สิบบาทสามสิบบาท นี่คือราษฎรทำผิดด้วยกันเขาเรียกว่าช่อราชแต่บังหลวงเนี่ยครับ ไม่มีใครเห็นเลยนะครับ ไม่มีใครเห็นจริงๆแต่จับได้ไล่ทันว่ามีเงินตั้งเกือบพันล้านเนี่ยเอามาจากไหน จากทิพย์ตอบหน่อยครับผมไม่ได้อิจฉาตาร้อนหรอกตำรวจผมเห็นแต่ตำรวจจนๆอยู่ขอนแก่นนะครับ ตำรวจที่มีอุดมการณ์หรือว่าคู่สมรสท่านหรือมรดกท่านมาได้ยังไงท่านต้องชี้แจงท่านถึงจะลงผู้ว่ากทมได้ครับทำเป็นเล่นๆไม่ได้หรอกท่านก็เอาสคสมาไว้หน้าบ้านผมนี่ผมก็โยนทิ้งไปแล้วเพราะผมเห็นท่านตอนทำหน้าที่เป็นผบตรเนี่ยมันรับใช้อำนาจจนเกินไป อ่ะมาลงมาลงผู้ว่ากทมถึงจะได้รู้ว่านรกมีจริงหรือไม่ตอบคำถามผมซะก่อนครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาสนใจลูกน้องของท่านไหมที่ที่ที่ท่านใช้มาตำแหน่งเหล่านี้เป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่งด้วยนะครับ เอาพวกนี้ไปเป็นสมาชิกวุฒิสภา โดยรัฐธรรมนูญฉบับที่เขากำลังจะแก้ไขอยู่นี่แหละเขาจะตั้งสสรมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสองร้อยคนนี่คือความก้าวหน้าของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ตอบคำถามเลยครับไม่ใช่อิจฉาตาร้อนนะเว้ย มันรวยเกินไป มันหยามน้ำใจชาวบ้านเกินไปคนเสียภาษีอากร อดมื้อกินมื้อหาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยงหาเย็นกินเย็นคุณเป็นอะไรครับเรียนโรงเรียนนายร้อยจนถึงพลเอกเนี่ยมันร่ำรวยมหาศาลมันมีแหล่งทำมาหากินอะไรหรือไม่มันบังหลวงอะไร ผมตั้งคำถามคาใจจริงๆครับถ้าคุณเคลียร์ไม่ได้ผู้ว่ากทมห่างไกลจากพวกคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ